ป่นปลานิลย่างนัวๆกินกับผักต้มหลายๆอย่างค่ะ มีผู้ใดเคยเฮ็ดคือข้อยบ่ปลาเผามาป่น ตามมาเบิ่งพี่น้องว่ามันสิเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ เลิกงานมาก็ตรงวิ่งเข้าครัวเลยค่ะ มาพี่น้องมาเข้าครัวนำกันค่ะ มื้อนี้สิพาป่นปลานิลผักหลายๆ มาพี่น้องตามมา ตามมาเบิ่งค่ะ มาค่ะ ป่นปลาท่ามกลางสายฝนโปรยปลายเนาะ ได้ยินเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กกับเสียงฝนเด้อค่ะ มาพี่น้องมาเริ่มเลย เดี๋ยวสิต้มน้ำปลาแดกสักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ จริงๆปลาแดกเนี่ยบ่ต้มก็ได้ เพราะว่าเพิ่นต้มมาสุกแล้ว แต่ว่าอยากได้กลิ่นหอมของปลาร้าเวลาเพิ่นถึกน้ำร้อนค่ะ หอมเวลาเพิ่นถึกน้ำร้อนเนาะ เอาประมาณนี้ค่ะ ปลาที่สิป่นมื้อนี้เป็นปลานิลย่าง ย่างสุกแล้วค่ะ สิแบ่งป่นจะครึ่งหนึ่ง แล้วก็กินปลาเผา เรียกปลาเผาเนาะ กินเป็นปลาเผาสักครึ่งหนึ่งค่ะ น้ำปลาร้ากำลังร้อนๆเนาะค่ะ เผา เอารสจัดแน่ ใส่สักสองช้อนนะคะ มาค่ะ ไม่ทำอะไร ค่ะกระหัวเปล่าน้ำก็หยด น้ำหยดพี่น้อง เอาน้ำร้อน เอาน้ำร้อนที่เขาต้มมาใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะพี่น้อง ป่นปลา เอาต้นหอมผักชีหอมแดงใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วพี่น้อง ป่นปลา เสร็จแล้วค่ะ ป่นปลานิลย่าง ป่นปลานิลเผา แล้วแต่สิเอิ้นเนาะ ป่นปลานิลย่างก็ได้ป่นปลานิลเผาก็ได้ หลังคาหัวเลยค่ะไม่ต้องฟ้าวหนีแล้ว ต้องฟ้าวออกจากบนนี้แล้ว น้ำหยด เสร็จแล้วค่ะป่นปลาทั้งนัวทั้งหอม ต่อไปก็คือต้มผักค่ะ เอาเกลือใส่ลงไปในหม้อค่ะผักเขาสิได้เขียว สิได้บ่ดำ เพิ่นนี่นะพี่น้องแหล่ไว้ ดำไว้ค่ะ คือมะเขือนี่แหละ มื้อนี้มีผัก มื้อนี้มีผักหลายอย่างค่ะ แข้งบักเขือบักถั่ว แล้วก็ มะระ ผักไส้หน่อยบ้านเฮาค่ะ หลายๆคนอาจสิบ่มักเนาะ ผักสำหรับคนมีอายุเพิ่นว่า ผู้ใดอายุหลายแล้วสิกิน มะระเป็น เดี๋ยวรอให้น้ำร้อนกว่านี้ก่อนค่ะ ให้มันเดือดบุดๆกว่านี้ก่อน เดี๋ยวบักเขือสิแหล่ ถั่วก็มีค่ะ อันนี้บักถั่วอีสานบ้านเฮา เอาลง เอาลงพร้อมกันเลยนะคะ ผักเลย เว้ยบักเขือค่อยแหล่ค่ะพี่น้อง แหล่กอดตอดอยู่ค่ะ ที่ไหนแท้เขือนี่ฮะ ต้มยำใดขายนาพี่น้องยำนั้นเนาะค่ะ คิดว่าสุกแล้วล่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ ป่นปลานิลเผาหรือว่าป่นปลานิลย่าง แล้วแต่พี่น้องสิเอิ้นเนาะกับผักต้ม หลายๆอย่าง แซ่บค่ะพี่น้องมาเด้อมากินนำกันไผมีสูตร ต้มมะเขือบ่แหล่เม้นมาบอกแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าเนาะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่เบิ่งผ่านเพจ Facebook แล้วก็ทาง YouTube ขอบคุณทุกคนหลายๆค่ะไผเม้นไผกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจอย่างดี หรือว่าแค่เข้ามาเบิ่งก็เป็นกำลังใจที่ดีแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ